ตอนที่สี่ part สองภูเขาหัวกัว แปลไทยโดย MANGA-JUFF เมื่อวานฉันอยู่ที่ซูวอน แล้ววันนี้ฉันกำลังจะไปที่บูชอน ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันก็จะได้ไปเที่ยวทั่วทั้งจังหวัด KYONGGYU แล้วนั่นแน่ กิวฮยองวอน หัวหน้าทีมหนึ่ง โดยุนฮา ฮะ ทำไมไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย เฮ้ย นายอะ นี่ มาจากไหน ทำไมแกพูดจาแบบนั้นล่ะ ระวังปากหน่อยจะดีกว่า ฮะ โดยุนฮา ให้ฉันระวังปากทำไม เฮ้ย เขาไม่ใช่คนจากสมาคม หนูจากมังกรดำสินะ ถอยไป โอ้ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้พวกเขา ถ้าพวกเขายอมจ่ายเงินให้กับคนในสมาคมขนาดนี้ เพื่อควบคุมว่าใครเข้าออกดันเจียนนี้ มันชัดเจนว่า พวกเขาต้องการบอส ฉันต้องบอกเขาว่าทำไมกิวฮยองวอนถึงแพ้ในการบุกภูเขากัวฮัว แปดไตรยางของจริงมันเพิ่งจะเริ่มต้น เมื่อมันเข้าสู่ระยะที่สอง นี่มันอะไรกัน นั่นไม่ใช่กองขยะแล้ว ไม่ นี่มันเกินไปแล้ว แม้แต่ชุดของฉันก็คงจะไม่พอ บ้าจริง ฉันจะทำยังไงดี หืม เดี๋ยวก่อน ฉันรู้จักพวกนั้นน่ะ พวกเขามาจากกิวมังกรดำ
ขอโทษ ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ ฉันสัญญาว่าฉันจะสู้ต่อไป ได้โปรดเมตตาฉันด้วย
หมอนั้นทำอะไรอยู่น่ะ
ร้อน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  ขอร้อง ฉันอาจจะไม่ตายในสภาพนี้ก็ได้
มันไม่ใช่ความผิดของฉัน <laughs> ที่นายไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนหน้านี้ ไอ้แล้วโอ้ยยา หา มันเป็นใครกัน เขาเพิ่งหลอมหาสตาร์รังบีด้วยหมัดเดียว นายไม่เป็นไรนะ
เออใช่ ขอบคุณที่นายช่วยชีวิตฉัน แต่บางทีนายอาจจะต้องรีบหนีไปแล้วล่ะ
อะไรนะ ฮะ ย่าล่ะ ฉันสวยนะนะ ใครกันที่ดูท่าทางงี่เง่าใต้หมวกนั่นน่ะ เฮ้ย ฉันน่าจะหยิบกล่องแล้วก็วิ่งไป ตอนที่พวกเขาทุกคนมัวแต่ต่อสู้กับเจ้ายักษ์นั่นอยู่อะ ไม่ต้องห่วงเรื่องฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครต้องตายหรอก
ขอบคุณ
มันไม่ใช่ความผิดของเขาที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ทำไมพวกแกทุกคนถึงยืนอยู่อย่างนั้น นี่มันความผิดของพวกเรานั่นเต็มๆนี่เมื่อทุกอย่างมันเละไปแล้ว ชุดขับขี่ระดับหนึ่งใช้ได้อีกสองนาทีสิบเจ็ดวินาที ฉันคิดว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากต้องทำต่อไป เฮ้ยบ้าเอ้ย เราใกล้จะเอาชนะมันได้แล้ว
ขอคำสั่งคุณครับ ผมควรเตรียมคนยิงธนูไหม
ไม่ ก่อนที่เราจะทำอะไรอย่างอื่น เราก็ต้องรวบรวมฟืนก่อน กุญแจสำคัญในการเอาชนะแปดไตรยางนี้ ระหว่างการเปลี่ยนจากระยะที่หนึ่งไปเป็นระยะที่สองแปดไตรยางจะเคลื่อนไหวไม่ได้ชั่วคราวเหมือนตอนนี้ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือเผาเครื่องบูชาเข้าไปในรูออกของมัน แล้วทุกอย่างจะได้จบ
Guild Master ดูนั่น
ฮะฮะ มีรอยร้าวที่หัวของมัน นั่นมันจะต้องเป็นจุดอ่อนของมันนั่นแน่ว้าวเจ้าโง่นั่นทำบ้าอะไรน่ะ เขากำลังพยายามปลุกแปดไตรยางอยู่หรอ หยุดเขา ยิงเขาหรืออะไรก็ได้ ฉันไม่สนใจ แต่หยุดเขาให้ได้ ชุดขับขี่ใช้ได้อีกหนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีแม่งเอ้ยรีบแตกได้แล้ว ตรวจพบอันตราย ตรวจพบอันตราย หืมหลบหลีกจะจะดู พวกเขาพยายามจะฆ่าฉันจริงๆหรอ
รอง Guild Master เขาหลบลูกธนูได้หมดเลย
เวนเอ้ยเขามีตาหลังหรืออะไรสักอย่างหรือไงเออ
บ้าเอ้ย เราต้องขึ้นไปสู้กับเขาเหรอ ทุกคนบุกเข้าประชิดมัน
ฮะพวกเขาไม่รู้หรือไงว่าเมื่อไหร่ควรถอย พวกเขายิงธนูไปเยอะมากจนเริ่มจะดูเหมือนว่ากำลังใส่วิกแล้ว เกิดอะไรขึ้น มันไม่นะ เราจบสิ้นแล้ว ระยะที่สองพร้อมแล้วเออร้อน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 จริงๆเลยยกขาขึ้นอีกแล้ว
มันกำลังจะตืบเรา
วิ่ง
กองกำลังของเราหายกันไปหมดแล้ว Guild Master เราควรจะทำยังไงดี
เราไม่มีอะไรที่จะทำได้อีกแล้ว เราจะถูกเผาเป็นถ่านทั้งหมด เขายังไม่ตาย ชุดขับขี่ใช้ได้อีกสิบวินาที แปดวินาที ห้าวินาทีเราเข้า แตกไปซะหนึ่งวินาที โอ้โห เขาเพิ่งเอาชนะบอส ด้วยตัวเขาเองเลย สกูตเตอร์แมน อืมรู้สึกคุ้นเคยเพราะสไตล์การต่อสู้คล้ายกัน ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอเขาที่นี่ ฉันจะเอาเขาไป เข้ากิวยองวอนไม่ว่าจะยังไงก็ตาม บ้าเอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้ขี้แพ้นั่นเอาชนะแปดไตรยางได้อะ
Guild Master คำสั่งแล้วครับ
จับมันทันทีที่ฝุ่นสงบลง มันจะต้องใช้พลังเยอะมากในการล้มแปดไตรยาง เพราะงั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็น master rank ที่สูงปลอมตัวมาแล้วล่ะก็คงไม่ยากที่จะจับมัน ฉันจะไม่ให้อภัยที่มันเข้ามาขัดขวางการจู่โจมของมังกรดำ ฉันอยากจะเห็นด้วยตาของตัวเองว่าใครกันนะที่กล้า อะไรกัน ว่าไงมังกรดำ ไง โดยุนฮา ฉันสงสัยว่าพวกแกวางแผนอะไรอยู่เบื้องหลังในช่วงนี้เพราะงั้นแผนของแกก็คือการล่อพวกมือใหม่เข้ามาเพื่อที่ใช้พวกเขาเป็นเครื่องสังเวย เขารู้ได้ยังไงว่าเรามาอยู่ที่นี่ เตรียมตัวให้พร้อมเป้าหมายของพวกแกคือโดยุนฮาจากกิวฮยองวอน อย่าประมาทเด็ดขาด เฮ้ยฉันทำตัวดูเด่นมากเกินไปแต่ก็มีพวกมันมากกว่าที่ฉันคาดไว้แต่เขาอยู่ที่ไหนกันนะ เขาควรจะอยู่แถวนี้สิ Guild Master ครับเรามีปัญหาแล้ว คราวนี้อะไรอีก ชายชายสวมหมวกกันน็อกหายไปแล้วครับ ว่าไงนะ หายไป เฮ้ยแต่เขาหนีจากการระเบิดนั่นไปได้ยังไงฮะแย่แล้ว ฉันเข้ามาเกี่ยวข้องโดยไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันจะตายแล้วซะอีก ฉันเกือบจะได้ขึ้นไปในโอลิมปัส โดยไม่ต้องส่งของแล้วแน่ๆไม่ เดี๋ยวก่อน บางทีฉันอาจจะได้ไปจบที่อาณาจักรอื่นบนฟ้าก็ได้ ถ้าฉันตายอ่ะ ให้ตายสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมฉันต้องเข้าไปยุ่ง แล้วก็ไปช่วยคนอื่นในเมื่อฉันไม่ได้เป็น hunter ด้วยซ้ำ ฉันจะไม่ทำซ้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่สองแน่ เฮ้อ นั่นคือ ภูเขาซองจูเหรอ dungeon กำลังหายไป เพราะฉันเอาชนะบอสได้งั้นเหรอ เนื่องจาก dungeon เกิดขึ้นจาก gate ที่ไม่ได้ถูกเคลียร์มานาน การบุก dungeon และการเอาชนะบอสจึงเป็นไปได้เสมอ อย่างไรก็ตาม การทำแบบนั้น ปกติมีแค่ hunter ที่ผ่านการคัดกรองเข้มงวด ของสมาคม hunter เท่านั้นที่ทำได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่คราวนี้มีคนธรรมดาที่เป็นแค่คนส่งของที่เคลียร์ dungeon นี่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาอะไรใช่ไหม เดี๋ยวนะ ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่ออะไรกัน อ๋อ ใช่แล้ว โอ้เจ้ากลับมาแล้ว ข้าคิดว่าจะเร็วกว่านี้ซะอีก <laughs> หมายความว่ายังไง ที่ว่าเร็วกว่าที่คุณคิด คุณรู้ไหมว่าผมต้องเจอกับอะไรมาบ้างอะ อะอะมันเป็นอะไรไป ใจเย็น ใจเย็น แล้วคุยกับข้า ไม่ได้บอกว่ามันเป็นแค่กองเศษขยะใช่ไหม แต่กลับกลายเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ที่ทำให้พื้นดินสั่นทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหวเลย และอย่าให้พูดถึงความร้อนของมันเลย มันเกือบจะเผาผมตายไปเลยทีเดียว ฮะ แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เจ้าบอกว่าแปดไตรยางคลั่งเหรอ เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าไม่ได้ไปยั่วโมโหมันก่อนนะ มันไม่ใช่ตัวที่จะขยับ จนกว่าจะมีคนไปโจมตีมันก่อนเลย หา หมายความว่า ถ้ากิวมังกรดำนั่นไม่อยู่ที่นั่น ฉันคงไม่ต้องเจอเรื่องทั้งหมดนี้ ไอ้พวกมังกรดำ เฮ้ย ฉันสามารถกำจัดพวกมันได้ไหมนะ ฉันสามารถกำจัดพวกมันได้ในหมัดเดียว ก่อนที่พวกมันจะมีโอกาสพูดอะไรซะอีก เฮ้ย ไอ้พวกไร้ค่าไร้ศักดิ์ศรี กล้าดียังไง มาขัดขวางธุรกิจส่งของของฉัน เฮ้ย ข้าคิดว่าเจ้าคงไม่ได้หยิบกล่องที่ข้าขอมาได้สินะ ข้าแน่ใจว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากแปลไตยางบ้าคลั่งขนาดนั้นน่ะ ไม่ ผมเอามาด้วย อะไรนะ ได้ไง หมายความว่าไงอะได้ไง ผมต้องทำให้มันหัวแตกไง นี่ไง อะไรอยู่ในนี้กันแน่ นี่มันดูเหมือนหนึ่งในกล่องที่ใช้ในร้านอาหารจีนเลย <laughs> ช่างน่าขำจริงๆ ถึงแม้ว่าข้าจะเกือบทำลายเจ้าปีศาจนั้นได้บนสวรรค์ มันก็ยากที่จะเชื่อว่าคนธรรมดาจะสามารถเอาชนะแปดไตรยางได้ด้วยตัวคนเดียว เจ้ามีนามว่าอะไร เออ อีฮาจุน อีฮาจุน เข้าใจแล้ว มา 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 มาหาไอ้มา
อะไรอ่ะ อะไรกัน มันคืออะไร ฉันคิดว่าฉันเห็นไม้หรืออะไรโผล่ออกมาจากในนั้นด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นคือ
ข้าเป็นหนี้เจ้าแล้ว อีฮาจุน ถ้าเจ้าไม่ตกลงที่จะช่วยข้า ข้าคงต้องรอถังซัมจั๋งต่อไปแน่แน่ ใครจะไปรู้ว่าข้าจะติดอยู่ใต้ภูเขานั้นอีกกี่ปี
กระบองทองคำ
เอาล่ะ ข้าควรจะรีบออกจากที่นี่ก่อน ที่จักรพรรดิหยกจะรู้เรื่อง เราอาจจะได้เจอกันอีก ถ้าพรหมลิขิตพาไป หาจุน
เดี๋ยว ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะไปไหนแต่คุณต้องจ่ายเงินก่อนสิ คุณราชาวานอน
<laughs> ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ข้าผู้ยิ่งใหญ่เสมอภาคกับสวรรค์ ไม่ได้ขี้งกสักหน่อย ข้าได้จ่ายเงินไปแล้ว สิ่งที่อยู่ในถุงนั่นก็คือของพิเศษสำหรับการทำงานหนักของเจ้า
มันคืออะไรล่ะ
ลาก่อนจริงๆคราวนี้
อ้าเดี๋ยวก่อนผู้ยิ่งใหญ่อย่าลืมทิปหรืออะไรสักอย่างสิ โถ่เอ้ยเขาไปแล้ว เอาจริงดิถือว่านี่เป็นทิปจริงๆหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องว่างอย่างวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ